เป้ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกของลูกมากเลย
แคร์มากค่ะ
แนวความคิดนี่มันเริ่มต้นจากอะไรอะเป้ย
คือจริงๆอาจจะด้วย character บทบาทเราในเมื่อก่อนอย่างที่บอกพี่คือ
อดีต เราค่อนข้างจะเซ็กซี่
ภาพ เซ็กซี่มากๆค่ะฉะนั้นเป้ยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เป้ยตั้งท้องว่าเป้ยจะตอบคำถามพวกนี้กับลูกยังไงเพราะเป้ย
ถ้าลูกโตขึ้นมาเขาเห็นภาพเซ็กซี่ในอดีตของเราแล้วตอบเขายังั้ไง
ใช่ ใช่ฉะน นเป้ยเลยคิดว่าเรื่องพวกนี้ถ้ามีการคุยกันก่อนอ่ะลูกจะเข้าใจอะไรได้ง่ายค่ะเราไม่อยากให้เขาไปรับรู้ข้อมูลจากที่อื่นหรือคนข้างนอกหรือปากคนข้างนอกอะค่ะ
รู้จักแม่เองจะดีกว่า
รู้จักแม่ดีที่สุด
เพราะเขาจะรู้สึกว่าแม่ไม่ได้ปิดบังเขา
ใช่ค่ะ
เป้ยปรึกษาลูกทุกเรื่องไหมครับ
ทุกเรื่อง ทุกเรื่องทุกเรื่องเลยค่ะ
คุยกันหมดเลย
อย่างถ้าเกิดมีบางเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบเซนซิทีฟหน่อยเป้ยก็จะเลือกที่บางทีก็เงียบๆแต่บางครั้งเขาก็จะแบบมาเห็นเราในแบบเอ้ยไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยยิ้มแย้มอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ได้
อย่างขอโทษนะเป้ยพี่ขอถามเรื่องปัญหาอย่างเช่นอาจสมมติตอนที่เลิกกับคุณพ่ออย่างเงี้ย
เขาก็มีมาถามเราบ้าง
เขาโปรดเขาได้รับรู้แค่ไหนเราบอกเขายังไงเพราะว่าพี่เชื่อว่ามีหลายบ้านนะที่อาจจะแบบประสบปัญหานี้ว่าคือการจะเลิกลากันเนี่ยถ้าเราไม่มีลูกมันง่ายแต่พอมีลูกปั๊บมันต้องเตรียมคำอธิบายเขาเราต้องทำให้เขารับรู้
คือ ค่ะ
เป้ยคุยยังไง
คือต้องอธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้โปรดจะไม่โปรดรับรู้บ้างแต่ยังไม่เคยเห็นในแบบ ใน part ที่คุณพ่อคุณแม่แบบทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันแต่ว่ามันยังมีอยู่วันหนึ่งที่เขาเกิดมารับรู้เรื่องราวพวกนี้
คือเขามาเห็นว่าเราทะเลาะกันหรือเขามาเห็นว่าเรามีปัญหา
เขาตื่นขึ้นมาเขาได้ยิน เขาตื่นขึ้นมาเขาได้ยินแล้วก็วันนั้นเป็นจุดที่เป้ยตัดสินใจว่า เป้ยจะเลือกเส้นทางนี้แล้ว
ก็คือนั่นก็คือเราไม่ต้องปิดบังลูก
ก็คือเพราะ ลูกรับรู้แล้วเพราะที่ผ่านมาลูกไม่เคยรับรู้กับเรื่องพวกนี้รู้แค่ว่ามีปัญหากันอาจจะแบบไม่ได้แบบนั่งด้วยกันเวลาทานข้าวอะไรเงี้ยลูกรับรู้
อีกต่อไป ลูกรับรู้ถึงความห่างนี้ของพ่อแม่อยู่แล้ว
จนมาวันนั้นนั่นแหละที่เขารับรู้เรื่องราวก็นั่นแหละค่ะก็เป้ยก็เลย กอดเขาแล้วก็พูดความจริงกับเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายเป้ยก็บอกเขาว่าเราจะผ่านมันไปให้ได้ ก็หลังจากนั้น เป้ยก็พยายามอธิบาย
ครับ
ในสิ่งที่เป็นอยู่แต่เป้ยไม่ได้ลงดีเทลมากนะ
อ่าฮะ
ว่า
คุณพ่อคุณแม่มีปัญหากันนะ
สถานะพ่อแม่มันอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่มันจะยังคงอยู่กับโปรดเสมอ
เอ้ยดี
ซึ่งเขาก็รับรู้แล้วเป้ยกับคุณป๊อปก็ คือเราก็ร่วมมือกันด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนก็ช่วยกันทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดซึ่งพอเขาเห็นบรรยากาศในบ้านที่สถานะมันเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศมันดีขึ้น
ดีขึ้น
พอลูกเห็นแบบนี้ลูกก็ถามทำไมไม่เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว
<laughs>
เกลือวันเดอร์